สวัสดีค่ะ พบกับรายการนครออนทัวร์รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปชมชิมช็อปของดีของเด็ดเมืองนครพนมค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ฟาร์มสุขใจตำบลโพนทองอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาได้รวมตัวกันเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะ เพื่อที่จะขายส่งออกทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เรายังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะ ซึ่งตอนนี้เรานัดกันไว้แล้ว แต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาแขกรับเชิญของเรากันค่ะ ไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะคะ ก็คือท่านพาณิชย์จังหวัดนครพนมนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็พ่อสุขใจนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มที่นี่ค่ะ
สวัสดีครับหัวหน้าครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี วันนี้นะคะเราบุกมาถึงฟาร์มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พ่อช่วยพาเราทัวร์ข้างในฟาร์มหน่อยได้ไหมคะ
ขอเรียนเชิญครับท่านยินดีต้อนรับ
ค่ะเราเข้ามาอยู่ในฟาร์มแล้วนะคะ ฟาร์มนี้ก็คือฟาร์มเพาะเลี้ยงนะคะ ใหญ่มากๆ ทั้งหมดนี้มีกี่บ่อคะพ่อ
ของผมนี่ฟาร์มของผม เรียกว่าได้มาตรฐาน จี อี พี เนาะรับรองจากปศุสัตว์ เขาจะออกใบกำกับให้ว่าเออผ่านมาตรฐาน จี อี พี การเลี้ยงที่ได้มาตรฐานพูดง่ายของผมมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดบ่อ แต่วันนี้ลงเต็มที่แค่สิบห้าบ่อ เพราะว่าเอาไข่ไม่ทัน ของผมส่วนมากจะเน้นสดิ้ง อ่าแล้วก็ทองดำทองแดงบ้างเป็นบางบ่อ ครับ
มีตัว แมงสดิ้งใช่ไหมคะพ่อ แล้วก็มีจิ้งหรีดจะเป็นสายพันธุ์ท้องดำทองแดงใช่ไหมคะพ่อ
ครับผมทีนี้ของกลุ่มของเราเนี่ยมีทั้งหมดสี่สิบเก้าราย ของผมในส่วนหนึ่งที่ได้มาตรฐาน จี อี พี
แล้วระยะเวลาในการเลี้ยงล่ะคะ เราใช้ระยะเวลา
อ่าเวลาการเลี้ยงนี่เนาะเอาจริงๆนี่โตตั้งแต่วางไข่ไปถึงจับขาย สูงสุดก็ไม่เกินสี่สิบห้าวัน ครับ แล้วก็เพื่อพักบ่ออะไรด้วยเอาไข่ด้วยรอบหนึ่งก็ประมาณสองเดือนท่านหกสิบวัน ปีหนึ่งก็หกรอบเนาะมีสิบสองเดือน ครับ
แล้วตลาดในการส่งออกล่ะคะ อันนี้เราขายยังไงบ้างคะพ่อ
ปัจจุบันนี้ของเรานี่ส่วนมากอะขายตัวสด ครับ มีพ่อค้าคนกลางจากนครพนมห้องเย็นนครพนม แล้วก็สกลนคร แล้วก็มุกดาหาร แล้วก็ธาตุพนมด้วย
มีมีส่งออกต่างประเทศบ้างไหมคะ
ต่างประเทศเรากำลังจะแปรรูปท่านอาจจะเป็นผงเป็นอะไรเพราะต่างประเทศส่วนมากเขากินผง เป็นตัวไม่ไม่ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ก็ลองทดลองทำอยู่ครับ กำลังจะเริ่มการแปรรูปส่ง พอเราได้มาตรฐานโรงงานด้วย ครับ
แล้วไอ้ผลิตภัณฑ์แปรรูปเนี่ยเราของของกลุ่มเรานี่มีอะไรบ้างคะพ่อ
ผลิตภัณฑ์ของเราก็เอาส่วนมากจะเอาสดิ้งไปบดผง ครับเพราะสดิ้งนี่เป็นโปรตีนที่สูงมาก เราเคยไปวัดของศูนย์การแพทย์ ที่อุบล ก็โปรตีนได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โปรตีนสูงมากสดิ้งนะครับ
อืมแต่ว่าเราทำขายส่งออกต่างประเทศได้เลยเป็นแมลงเศรษฐกิจสร้างรายได้เลยเนาะพ่อ
ครับ ครับผม ใช่ ถูกต้องครับ
แล้ว อันนี้คือในชุมชนเขา ทำด้วยใช่ไหมคะ
ของผมมีสมาชิกทั้งหมด สี่สิบเก้า รายท่าน
ตอนนี้สมาชิกทั้งหมด สี่สิบเก้า รายใช่ไหมคะ
ครับ แต่ได้มาตรฐานฟาร์มเลี้ยงจริงๆ จี พี นี่ เก้าฟาร์ม เก้าราย แต่บางฟาร์มก็เยอะประมาณร้อยบ่อ แต่ของผมไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด บ่อเนาะ และแล้วแต่ฟาร์ม
กลายมาเป็นอาชีพหลักของ
ถูกต้องครับ
คนตำบลโพนทองอำเภอเรณู
โพนทอง อำเภอเรณูนคร
จังหวัดนครพนมเลยนะคะ
ครับผม